สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วนะคะในวิชาการงานอาชีพของชั้นประถมศึกษาปีที่1ห,หน่วยที่1ห,หนูแต่งตัวได้วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการติดกระดุมเสื้อกันนะคะซึ่ง การสวมเสื้อและการติดกระดุมเสื้อเองนั้นมีความจำเป็นในการดำรงชีวิตของนักเรียนนะคะวันนี้คุณครูก็มีนิทานเกี่ยวกับการแต่งตัวเองของพี่ปอกับน้องป่านมาให้นักเรียนได้รับชมนะคะก่อนที่เราจะเข้าไปสู่บทเรียนนั่นเองนะคะเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยค่ะนิทานเด็กดีพี่ปอกับน้องป่านตอน เราแต่งตัวเองได้เช้าวันหนึ่งอากาศแจม่มใสแสงแดดอ่อนๆส่องเข้ามาในห้องนอนพี่ปอตื่นขึ้นมาก่อนขณะที่น้องป่านยังหลับอยู่พี่ปอจึงหันมาปลุกน้องสาวตื่นได้แล้วน้องปานน้องป่านลืมตาขึ้นมาอย่างงัวเงียก่อนที่จะถามว่าเช้าแล้วหรือคะพี่ปอ เมื่อสองพี่น้องแปรงฟันล้างหน้าและอาบน้ำเสร็จแล้วพี่ชายก็หันมาชวนน้องสาวว่าวันนี้เรามาลองแต่งตัวกันเองดีไหมดีค่ะคุณพ่อคุณแม่ต้องดีใจแน่ๆที่เราแต่งตัวเองได้น้องป่านเห็นด้วยแต่ทั้งปอและป่านไม่เคยแต่งตัวกันเองมาก่อนเรื่องจึงไม่ง่ายอย่างที่คิด แล้วเราจะใส่ชุดไหนกันดีล่ะคะพี่ปอน้องปานสงสัยเราต้องรู้จักหัดเลือกเสื้อผ้าเองพี่ปอบอกวันนี้อากาศดีเราเลือกเสื้อผ้าที่ใส่สบายๆแล้วกันพี่ปอเสนอดีค่ะเพรน้องปานอยากใส่กับโตรงอยู่พอดีน้องปานเห็นด้วยเอ แล้วเราจะเริ่มใส่อะไรก่อนดีชุดชั้นในหรือถุงเท้านะพี่ปอเอ่อยยังไม่แน่ใจก่อนลงมือแต่งตัวด้วยการหยิบถุงเท้ามาสวมเป็นลำดับแรกทำให้น้องปานหัวเราะขำเราต้องใส่กางเกงในก่อนไม่ใช่หรอคะน้องปานพูดแนะจริงด้วยสิมาพี่จะช่วยใส่ให้พี่ปอเอื้อเฟื้อจากนั้น พี่ว่าเราต้องใส่เสื้ออ๋อเวลาสวมเสื้อก็ต้องระวังอย่าใส่ผิดด้านเอาด้านหน้ามาเป็นด้านหลังนะพี่ปอสอนพลางหยิบเสื้อมาสวมน้องป่านจึงหยิบเสื้อมาสวมเองบ้างเอพี่ว่าดูแปลกๆนะน้องป่านใส่เสื้อกับด้านหรืเปล่านี่ไงเอาด้านในมาเป็นด้านนอกนี่จ้ะพี่ปอเอ่ยทัก จริงๆด้วยค่ะน้องปานใส่เสื้อกลับด้านมีตะเข็บรอยเย็บอยู่ด้านนอกด้วยฮ <c oughs> น้องปานขำตัวเองจากนั้นพี่ปอก็หยิบกางเกงขึ้นมาสวมแต่ไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับเด็กๆที่จะใส่กางเกงด้วยตัวเองพี่ปอคะ พี่ปอกำลังเอาขาทั้งสองข้างใส่ลงไปในขากางเกงข้างเดียวกันนะคะน้องป่านทักพร้อมกับหัวเราะด้วยความขบขันในท่าทางของพี่ชายในที่สุดพี่ปอก็ใส่กางเกงได้อย่างถูกต้องเรียบร้อยส่วนน้องป่านก็นุ่งกระโปรงได้สำเร็จเช่นกันการแต่งตัวไม่ใช่เรื่องยากเลยถ้าเรารู้จักฝึกขัดนะคะพี่ปอ น้องานออกํามหินใช่จ้าดูสิเราสองคนแต่งตัวกันเองก็ได้พี่ปอเอ๋ยอย่างภูมิใจทางหันมามองตัวเองและน้องสาวแต่น้องป่านว่ามีอะไรแปลกๆนะคะน้องป่านมองดูที่พี่ชายก่อนเอ่ยทักพี่ปอหันมามองดูบ้าง และปต่างก็หัวเราะออกมาพร้อมกันเพราะทั้งสองคนใส่เสื้อสลับกันนั่นเองนั่นน้องปานใส่เสื้อของพี่ปอนี่จ้ะฮ่าฮ่พี่ปอหัวเราะขำพี่ปอก็ใส่เสื้อของน้องป่านเหมือนกันนะคะๆๆๆน้องป่านก็อดขำพี่ชายไม่ได้เช่นกันปอและป่าน จึงต้องถอดเสื้อออกมาเปลี่ยนกันใหม่อีกครั้งคราวนี้ทั้งคู่แต่งตัวได้เร็วขึ้นและสวมเสื้อผ้าของตัวเองได้อย่างถูกต้องก่อนที่ทั้งคู่จะหยิบถุงเท้าขึ้นมาสวมจากนั้นสองพี่น้องจึงหันไปหยิบรองเท้ามาสวมแต่ทั้งสองก็ต้องพบกับปัญหาเพราะพวกเขาไม่เคยผูกเชือกรองเท้ามาก่อนเลย การผูกเชือกรองเท้าเป็นอะไรที่ยากมากสำหรับเด็กๆอย่างเรานะคะพี่ปอน้องปานบนขณะพยายามร้อยเชือกผูกลองเท้าจังหวะนั้นเองคุณแม่เดินเข้ามาเห็นพอดีจึงตรงเข้ามาสอนลูกๆทั้งสองผูกเชือกลองเท้าจนเสร็จเรียบร้อยนี่ลูกๆแต่งตัวกันเองเหรอจ๊ะเก่งจังเลย คุณแม่กล่าวชมทำให้พี่ปอกับน้องปานภูมิใจพวกเราขออนุญาตออกไปเล่นข้างนอกบ้านนะคะคุณแม่น้องป่านเอ่ยขอได้สิจ้าคนเก่งของแม่แล้วอย่าลืมใส่หมวกกันแดดกันด้วยนะคุณแม่กล่าวเตือนทั้งสองพี่น้องจึงไปหยิบหมวกของตนมาสวมก่อนที่จะวิ่งออกไปเล่นนอกบ้านกันอย่างมีความสุข เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆสำหรับทิทานเกี่ยวกับการแต่งกายของพี่ปอกับน้องปานสองพี่น้องนี้เป็นพี่น้องที่รักใคร่กันดีเลยใช่ไหมคะเด็กๆเราควรเอาเป็นแบบอย่างนะคะเรามาดูหลักการติดกระดุมเสื้อหรือวิธีการติดกระดุมเสื้อกันนะคะข้อ 1. ดูตะเข็บของเสื้อว่าอยู่ด้านในหรือยังถ้ายังให้พลิกกลับด้านให้เรียบร้อย ข้อสสวมแขนเสื้อทั้งสองด้านโดยเริ่มจากด้านซ้ายหรือด้านขวาก่อนก็ได้แล้วแต่เราถนัดนะคะเด็กๆข้อ3พับปกคอเสื้อให้เรียบร้อยข้อ4จับรางดุมและเม็ดดุมให้ตรงกันข้อ5เริ่มติดกระดุมเม็ดแรกจากด้านบนสุดจนถึงเม็ดสุดท้าย จากนั้นตรวจดูความเรียบร้อยของการแต่งตัวคราวนี้เรามาเรียนรู้ที่จะดูแลเสื้อผ้าในขณะที่เราสวมใส่กันนะคะเด็กๆข้อ 1. ไม่เล่นให้เสื้อผ้าเลอะเทอะข้อ2ไม่ดึงหรือกระชากเสื้อผ้ากันในระหว่างเล่นกันข้อ 3. ไม่ขีดเขียนเสื้อผ้าให้เลอะเทอานั่นเองนะคะ นักเรียนเคยสงสัยไหมคะว่าเราได้อะไรจากการแต่งตัวเองหรือการติดกระดุมเสื้อเองเดี๋ยวคุณครูจะบอกนะคะข้อ 1. แบ่งเบาภาระหน้าที่ของคุณพ่อคุณแม่ข้อ 2. นักเรียนได้เรียนรู้จากหน้าที่ของตนเองข้อ 3. เกิดความภาคภูมิใจในตนเองนั่นเองนะคะเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการสวมเสื้อที่มีกระดุมกันนะคะเด็กๆเ,เดี๋ยวเราไปชมกันเลยคะ่ะ ดูขั้นตอนการติดกระดุมเสื้อกันนะคะขั้นตอนที่1ก็คือเราต้องเช็คว่าเสื้อของเรานั้นตะเข็บอยู่ด้านในหรือด้านนอกนะคะหลังจากเช็คแล้วก็ใส่เสือ้อใส่แขนเสื้อเข้าไปนะคะทั้งสองด้านเลยนั่นก็คือด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวานะคะเด็กๆหลังจากใส่แขนเสื้อเข้าไปแล้วเราก็เช็คคอปกเสื้อค่ะ พับคอปกเสื้อให้เรียบร้อยหลังจากพับคอปกเสื้อให้เรียบร้อยแล้วเราก็เช็ครังดุมและก็เม็ดกระดุมให้ตรงกันทุกเม็ดเลยนะคะเมื่อหลังจากเราเช็คแล้วเราก็ติดกระดุมตั้งแต่เม็ดด้านบนสุดจนถึงเม็ดล่างสุดเลยนะคะเริ่มติดได้เลยค่ะ ถือว่าเป็นการติดกระดุมเป็นที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะหลังจากนั้นเราก็ควรที่จะสวมกางเกงที่เป็นให้เรียบร้อยนั่นเองนะคะเอาเสื้อเข้าในกางเกงให้เรียบร้อยนั่นเองนะคะตันนี้เป็นตัวอย่างในการติดกระดุมนะคะเด็กๆวันนี้ขอบคุณหนุ่มหล่อทั้งสองคนเลยสวัสดีครับเอ้าวยมือสวัสดีครับ ก็จบไปแล้วนะคะเด็กๆสำหรับการสมเสื้อที่มีกระดุมนะคะให้นักเรียนหมั่นฝึกฝนวิธีการติดกระดุมเสื้อตามคลิปที่บ้านนะคะเพราะเปิดเรียนมาคุณครูจะสอบปฏิบัติการติดกระดุมเสื้อเป็นรายบุคคลในชั่วโมงเรียนนะคะเด็กๆอย่าลืมไปปฏิบัติด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ